วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2558 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ ในนามของสมาคม dhammakaya International Meditation Association และลูกพระธรรมชาวสวิตเซอร์แลนด์ ได้ร่วมกันจัดงานทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2558 ซึ่งเป็นกาลทานที่ 1 ปี ชาวพุทธจะทำบุญทอดกฐินได้เพียงหนึ่งครั้ง ดังนั้นพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จึงรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เดินทางมาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีกันอย่างเนืองแน่น ในเวลาเช้าตรู่ของวันงานที่จุดลงทะเบียน เริ่มมีผู้มีบุญทยอยมาลงทะเบียน พร้อมทั้งนำไทยธรรมอันประณีตมาถวายแด่พระอาจารย์ด้วยความปลื้มปิติ ก่อนที่พิธีกรรมในภาคเช้าจะเริ่มขึ้น พิธีกรรมภาคเช้าเริ่มต้นด้วยพระอาจารย์นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์ทำวัดเช้า สรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ให้พร้อมที่จะรองรับบุญใหญ่ตลอดทั้งวัน จากนั้นจึงเป็นพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โดยมีผู้แทนคณะทูตไทยประจำกรุงเบิร์น เป็นผู้นำสาธุชนกล่าว ต่อด้วยพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีประธานนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรทิพวรรณเพเนซี่ และกัลยาณมิตรสุพรรษา ทองมามุนี ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ โดยประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน คือกัลยาณมิตรทองศรีวงงาม และกัลยาณมิตรมันทา รุจิรนันท์ จากนั้นคณะสงฆ์จึงแปลแถวเพื่อรับบาตรจากสาธุชนผู้มีบุญที่น้อมนำอาหารใส่ลงในบาตรด้วยดวงใจที่อิ่มเอิบเบิกบาน เมื่อคณะเจ้าภาพทุกท่านได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์แล้ว ก็ถึงเวลาเปิดโรงทาน อาหารคาวหวานเลิศรสที่ทางคณะกรรมการจัดงาน คัดสรรทุกเมนูอย่างดี เพื่อบริการให้ผู้มีบุญที่มาร่วมงาน ได้อิ่มท้องอิ่มใจ ก่อนร่วมพิธีกรรมสำคัญในภาคบ่าย สำหรับพิธีกรรมในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคี เริ่มต้นด้วยการตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐิน
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส
นำขบวนโดยธงชาติไทย
ด้วยใจชื่นบาน
ธงชาติสวิตเซอร์แลนด์ ธงสัญลักษณ์ประจำเมืองเบิร์น
ดวงตาสครานงามกว่า
ธงธรรมจักร
ดวงดา
ธงประจำสมาคม ตามด้วยพานบุปผชาติที่นำขบวนของแขกผู้มีเกียรติ และคณะประธานรอง กรรมการทอดกฐิน และสาธุชนผู้มีบุญเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี
ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
สุขใจ เหลือเกิน สองมืออัญเชิญด้วยใจสกาว
แม้ทางที่ไป ทอดไกลแสนยาว จะก้าวเท้าเดินจนถึงปลายทาง
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล
ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน
เมื่อถึงเวลาสว่างคณะประธานเอกมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา นำโดยกัลยาณมิตรทิพวรรณเพียเนซี่กัลยาณมิตรสุพรรษาทองมามุนีกัลยาณมิตรทองศรีวงงามและกัลยาณมิตรมันทารุจิรนันท์ ได้อัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความองอาจสง่างามท่ามกลางเสียงปรบมือที่ดังกึกก้องตลอดเส้นทาง จากนั้นท่านประธานสงฆ์คือพระครูภาวนาวิริยกิจเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยและนั่งสมาธิกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยพิธีทอดกฐินสามัคคีวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ประจำปีพุทธศักราช 2558 นี้ มีคณะประธานเอกคือกัลยาณมิตรทองศรีวงงามได้นำสาธุชนกล่าวคำอัญเชิญเทวดา กัลยาณมิตรสุพรรษาทองมามุนี นำสาธุชนกล่าวคำถวายผ้าไตรกฐินเป็นภาษาบาลี กัลยาณมิตรมันทารุจิรนันท์นำกล่าวคำถวายผ้าไตรกฐินเป็นภาษาไทย และกัลยาณมิตรทิพวรรณเพียเนซี่นำกล่าวคำถวายผ้าไตรกฐินเป็นภาษาเยอรมัน เมื่อผู้แทนคณะสงฆ์พิจารณาผ้ากฐินแล้วประธานเอกแขกผู้มีเกียรติและสาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และรับของที่ระลึก ต่อด้วยพิธีมอบของที่ระลึกแด่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ประจำปีพุทธศักราช 2558 จำนวน 6 ท่าน คณะสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่สาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ปิดท้ายด้วยการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันด้วยความปลื้มล้นใจที่ได้มาทอดกฐินวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ เพราะความสำเร็จของงานบุญในครั้งนี้เกิดขึ้นได้จากกำลังกายกำลังใจและกำลังปัจจัย
นี่แหละคือฉัน
ที่นักสร้างบารมีทุกท่าน
มหาเศรษฐ
ต่างก็ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่สุดกำลัง
ี
มหาเศรษฐีคู่บุญ มหาเศรษฐีคู่บุญ
นี่แหละคือฉัน มหาเศรษฐีคู่บุญ
ไม่มัวทำใจ
ไม่มัวทำใจ
จะทำเร็วพลัน
จะทำเร็วพลัน
นี่แหละคือฉัน
มหาเศรษฐ
วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์จึงขอกราบอนุโมทนาบุญกับลูกพระธรรมหลานคุณยายและสาธุชนผู้มีบุญทั่วโลกมาณโอกาสนี้
ี